ตอนที่ 1038 แรงกดดันอันหนักหน่วงของพลังเทวะ และสัจธรรมมากมายจากบรรพบุรุษตระกูลจาง ได้รายล้อมพื้นที่เอาไว้ทั้งหมด เพื่อไม่เปิดโอกาสให้หลินเทียนหนีออกไปได้ มันเป็นคลื่นพลังอันหนักหน่วง ที่ทำให้หลินเทียนที่อยู่ในเขตแดนปลุกพลังระดับที่ 8 อย่างเขายังต้องรู้สึกกดดันไม่น้อย อย่างไรก็ตาม สีหน้าของเขาเองก็ยังคงราบเรียบ พร้อมๆกับกลืนเม็ดยาทิพย์ลงไป บุ้ม วินาทีนี้เองที่กลิ่นอายที่ส่งออกมาจากร่างกายของเขาได้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เสมือนดั่งภูเขาไฟเก่าแก่ที่กำลังปะทุออกมาทำให้ทั่วทั้งตระกูลจางได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน บรรพบุรุษตระกูลจางที่กำลังเข้ามาใกล้ก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงพลางส่งเสียงออกมาว่า นี่เจ้า หลินเทียนไม่ได้พูดพร่ำทำเพลง พร้อมทั้งเหวี่ยงหมัดขวาออกไปอย่างจัง ครั้งนี้มันเป็นหมัดที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้าง ที่ฉีกการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามออกไป ก่อนจะบดขยี้ร่างของฝ่ายตรงข้ามไปในทันที ท่านบรรพบุรุษ ผู้นำตระกูลจางและผู้อาวุโสคนอื่นๆ ต่างพากันส่งเสียงออกมาด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป ในเวลาเดียวกันนี้เองที่คนอื่นๆ ก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมา นี่เป็นเพราะบรรพบุรุษของพวกเขาได้โจมตีออกไปแบบไม่ยั้งมือ แต่ว่ากลับถูกบดขยี้ด้วยพลังหมัดของอีกฝ่าย นี่ทำไมกลิ่นอายของเขาจึงได้เพิ่มสูงขึ้นขนาดนี้กัน ผู้คนได้แต่พากันส่งเสียงออกมา จระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไปเอง ก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาพลางพูดขึ้นมาว่า ด้วยเขตแดนปลุกพลังระดับที่ 8 ผสานเข้ากับยาทิพย์ระดับ 10 เท่า มันทำให้ระดับพลังในทุกๆด้านแข็งแกร่งขึ้นมาก แถมกลิ่นอายนี้มัน ท่านพี่สุดยอดไปเลย ไอเอ๋อที่อยู่ข้างๆก็กำหมัดเอาไว้แน่น พร้อมกับส่งเสียงออกมา วูยี่ก็ยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมา โดยที่ไม่พูดอะไร เสียงคำรามอย่างดังถูกส่งออกมาจากทางบรรพบุรุษตระกูลจาง ขณะที่ร่างของเขาค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วพลางจ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่โกรธจัด เจ้า ณ ตอนนี้หัวใจของเขาได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน เพราะว่ากลิ่นอายที่เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันของหลินเทียนนั้น มันแข็งแกร่งเกินไป ถึงขั้นที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเขาหลายเท่า จนทำให้เขาได้แต่รู้สึกขนหัวลุกเลยก็ว่าได้ หลินเทียนยังคงมีสีหน้าที่ราบเรียบ เพราะด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้ ที่ประสานเข้ากับยาเสริมพลังแล้วทำให้อีกฝ่ายที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพานยังดูเปราะบางเป็นอย่างมาก เขาได้หันมองออกไปพร้อมทั้งโบกมือสังเวยเอาคันธนูออกมา และทำให้กลิ่นอายอันศักดิ์สิทธิ์ได้กวาดออกไปรอบทิศทาง นี่มันอาวุธปราด ผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้แต่พากันมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมาก บรรพบุรุษตระกูลจางก็ได้แต่สั่นสะท้านไปพลางพูดขึ้นมาว่า นี่เจ้าคิด หลินเทียนได้ดึงสายธนูสุดสายอย่างฉับพลัน พร้อมทั้งขัดจังหวะคำพูดของอีกฝ่ายไป ทันใดนั้นเอง พลังฉีก็ถูกดูดเข้ามาจากรอบทิศทาง ขณะที่พลังเทวะในร่างกายของเขาได้ถูกส่งออกไป ก่อร่างขึ้นเป็นลูกศรสีทองอลาม ที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้าง และเล็งออกไปทางบรรพบุรุษตระกูลจาง สีหน้าของอีกฝ่ายได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง พร้อมทั้งสามารถสัมผัสได้ถึงอันตรายถึงชีวิต จึงได้รีบส่งเสียงออกมาว่า สหายตัวน้อย ได้โปรด ลาขาดแล้วนะ หลินเทียนได้ขัดจังหวะเขาพูด พร้อมทั้งปล่อยสายธนูออกไป บุ้ม ลูกศรสีทองอลามได้พุ่งผ่านอากาศออกไป ด้วยความเร็วถึงขั้นที่เรียกได้ว่าน่าสะพรึงกลัวเลยก็ว่าได้ มันทะลวงผ่านหน้าอกของบรรพบุรุษตระกูลจางไป ผางลากร่างของอีกฝ่าย พุ่งออกไปเป็นระยะทางกว่าหลายกิโล ก่อนที่มันจะระเบิดออก ทั้งร่างกายและดวงวิญญาณได้สลายหายไป ผลลัพธ์นี้ทำให้ผู้คนทั้งหลายพากันแข็งค้างไปตามๆกัน ท่านบรรพบุรุษ เหล่าผู้มีอำนาจทั้งหลาย พากันส่งเสียงสั่นๆออกมา เป็นเพราะว่าบรรพบุรุษที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพานของพวกเขากลับถูกสังหารลงด้วยการโจมตีนี้ นี่จึงทำให้พวกเขาได้แต่พากันหันมองกลับมาทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่นและร่างกายที่สั่นสะท้านไม่หยุดหย่อน สหายตัวน้อย ได้โปรดอภัยให้กับพวกเราด้วย เมตตาพวกเราด้วยเถิดนะ ปล่อยพวกเราไปเถิด ผู้มีอำนาจทั้งหลายของตระกูล ต่างพากันร้องขอความเมตตาออกมา หลินเทียนได้หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ พร้อมๆกับพูดออกมาว่า เจ้าคิดจะฆ่าข้า ข้าก็จะฆ่าเจ้า หากว่าอยากมีชีวิตรอดก็เอาชนะข้าให้ได้สิ เขายังคงยืนอยู่กับที่ ขณะที่ร่างกายอาบไปด้วยประกายแสงที่ทรงพลัง นี่จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย ได้แต่สั่นสะท้านไปด้วยความหวาดหวั่น เพราะขนาดบรรพบุรุษที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพานยังตกตายง่ายๆ แล้วพวกเขาจะเอาอะไรไปสู้กับหลินเทียนได้กัน ต้องเหี้ยมขนาดนั้นเลยงั้นหรือ ทำไมถึงได้มีจิตใจชั่วร้ายแบบนี้ ผู้อาวุโสสูงสุดของตระกูลจางคนหนึ่งได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้หันมองไปทางพวกเขา พร้อมทั้งพูดออกมาด้วยเสียงเย็นชาว่า เจ้าต้องการฆ่าข้า เป็นสิ่งที่ทำได้ แต่เมื่อข้าจะฆ่าพวกเจ้ากลับเป็นความโหดเหี้ยมงั้นหรือ ผู้อาวุโสสูงสุดที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ได้แต่ผงาไป พร้อมทั้งพูดออกมาด้วยใบหน้าซีดเผือดว่า เราก็แค่ หลินเทียนยังคงมองออกไปด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ ขณะที่ไม่อยากจะเสวนากับอีกฝ่าย จึงได้คว้าคันธนูขึ้นมา และส่งขึ้นกระบี่สุกลสวรรค์ออกไป ฉีกร่างและดวงวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามออกเป็นชิ้นๆระดับพลังของเขาในตอนนี้ ต่อให้อยู่ในสภาวะปกติ ก็ยังสังหารผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนกึ่งปรินิพพานได้อย่างสบายๆ จึงไม่ต้องพูดถึงตอนที่เขาอยู่ในสภาพที่กินยาเพิ่มพลัง10 เท่าเข้าไป หลังจากที่สังหารไปแล้ว เขาก็ได้หันมองออกไปทางผู้มีอำนาจคนอื่นๆ พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่า ถึงคราวของพวกเจ้าแล้ว นี่จึงทำให้ร่างกายของพวกเขาได้จะสั่นสะท้านไปด้วยความหวาดกลัว และเสียใจที่ทำไมจึงได้ส่งคนออกไปไล่ล่าหลินเทียนทว่าหลังจากนั้นสีหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไปกลายเป็นดุร้ายเพราะรู้ว่าไม่ว่าอย่างไรหลินเทียนก็คงจะไม่หยุดมือ ต่อให้ต้องตายก็ให้ไอ้คนโหดเหี้ยมนี้ต้องจ่ายในราคาที่สมน้ำสมเนื้อ ผู้อาวุโสสูงสุดคนหนึ่งได้ส่งเสียงออกมาพร้อมๆกับกระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียนด้วยกลิ่นอายที่ปั่นป่วนเป็นอย่างมากจระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไปก็ได้แต่แสยะยิ้มออกมาว่าคิดจะระเบิดตัวตายงั้นหรือเหี้ยมไม่เบานี่แน่นอนว่าหลินเทียนเองก็ตระหนักได้ถึงจุดนี้แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรพร้อมทั้งโบกมือส่งขึ้นกระบี่สุกลสวรรค์ออกไป ร่างของอีกฝ่ายยังไม่ทันจะได้จุดประกายระเบิดออกมาก็ถูกขึ้นกระบี่ทะลวงผ่านวิญญาณจนแหลกสลายหายไปอย่างฉับพลัน ตายไปแล้วคนอื่นๆได้แต่พากันส่งเสียงออกมาพร้อมทั้งรีบทำการระเบิดตัวเองขณะที่จ้องมองไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่เกลียดชังหลินเทียนยังคงยืนอยู่กับที่พร้อมทั้งโบกมือออกไปและส่งขึ้นกระบี่ออกไปรอบทิศทาง ฟุบฟุบฟุบสายเลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทางขณะที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่เข้ามาใกล้หลินเทียนล้วนแต่ตกตายจนหมดสิ้น หลินเทียนเองก็ได้เปิดฉากโจมตีออกไปอย่างไม่ปราณีขณะที่กวัดแกว่งขึ้นกระบี่อันทรงพลังออกไปรอบทิศทางทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแหลกสลายและตกตายอย่างต่อเนื่อง ไอ้ระยำข้าขอสาปแช่งให้เจ้าตายเยี่ยงสุนัขผู้นำตระกูลจางได้ส่งเสียงออกมา ตระกูลใหญ่ของเจ้าอวดเบ่งไปทั่วยังไม่พอแถมยังกล้าข่มเหงคนอื่นตามใจชอบทำได้เพียงแค่สาปแช่งงั้นหรือท้ายที่สุดก็เป็นแค่พวกขยะเท่านั้นหลินเทียนได้ส่งเสียงออกมาสีหน้าของผู้นำตระกูลจางถึงกับตกต่ำลงพร้อมๆกับส่งเสียงตอบกลับไปว่านี่เจ้า เสียงกระบี่คำรามอย่างดังได้ถูกส่งออกไปมันได้พุ่งเข้าใส่ร่างของผู้นำตระกูลจางโดยทันที ฟุบ ร่างของเขาได้ระเบิดออกพร้อมกับดวงวิญญาณที่แตกสลายเป็นเสี่ยงๆสายตาของหลินเทียนได้กวาดมองออกไปยังร่างของผู้อาวุโสทั้งหลายพร้อมกับดึงสายธนูขึ้นอีกครั้ง หลังจากนั้นเขาก็ได้ยิงลูกศรอีกหลายสิบดอกออกไปโดยทันทีมันเป็นลูกศรที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างแถมด้วยพลังที่เพิ่มขึ้น10 เท่าของเขามันจึงสามารถสังหารผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนกึ่งปรินิพพานได้ในพริบตา ฟุบฟุบฟุบ กองเลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทางขณะที่ผู้อาวุโสและตำแหน่งที่สูงขึ้นไปล้วนแต่ตกตายลงทั้งหมดนี่จึงทำให้ตระกูลจางถูกย้อมไปด้วยเลือดขณะที่ศิษย์ทั้งหลายได้แต่สั่นสะท้านไปตามๆกัน ท่านบรรพบุรุษท่านผู้อาวุโสสูงสุดท่านผู้นำตระกูล เหล่าศิษย์พากันส่งเสียงออกมาด้วยใบหน้าที่หวาดหวั่นพวกเขาเหล่านี้พากันหันมองออกไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าสิ้นหวังถึงขีดสุดได้โปรดปล่อยพวกเราไปเถอะหลายๆคนได้ส่งเสียงออกมาหลินเทียนได้หันมองออกไปพร้อมๆกับพูดขึ้นมาว่าไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้อยากจะฆ่าข้านักหรือไง เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว เหล่าศิษย์ทั้งหลายก็ได้แต่สั่นสะท้านไป ด้วยสายตาที่หวาดหวั่นยิ่งกว่าเก่า ไม่นะ อย่าฆ่าพวกเราเลย ได้โปรด ไม่มีใครกล้าตอบคำถามของเขา แต่เพียงแค่เอ่ยคำขอร้องออกมาเท่านั้น มันเป็นเพราะระดับพลังของหลินเทียนในตอนนี้ มันแกร่งกล้ามากๆ จึงตระหนักได้ดีว่ากลุ่มคนเหล่านี้เคยมีความคิดที่จะฆ่าเขา เขาได้หันมองออกไป พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่าข้าไม่สังหารพวกเจ้าก็ได้ แต่ข้าจะไม่มีทางทิ้งเชื้อไฟเอาไว้ทำร้ายครอบครัวและคนรักของข้า หลังจากนั้นเขาก็ได้โบกมือ ส่งวงเวทยินหยาง กดทับเข้าใส่ร่างของศิษย์ทุกคน นี่จึงทำให้ร่างกายของพวกเขาได้แต่สั่นสะท้านไปไม่หยุดหย่อน ก่อนที่กลิ่นอายของพวกเขาจะลดลงอย่างต่อเนื่อง จนสลายหายไปอย่างสมบูรณ์ ณนี่ระดับพลังของข้า พลังฉีของข้า พลังเทวะของข้าก็ไม่เหลือ เหล่าศิษย์ทั้งหลายพลันตระหนักได้ทันทีว่ารากฐานการบ่มเพาะของพวกเขาถูกทำลายไปหมดแล้ว และกลายเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาเท่านั้น หลินเทียนได้พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่า ไสหัวไปซะ ด้วยระดับพลังของเขานั้น ไม่สามารถทำแบบเดียวกับเถ้าขี้เมาที่ปกคลุมพื้นที่โดยรอบทั้งหมดเอาไว้ด้วยวงเวทหยินหยาง พร้อมทั้งทำลายรากฐานการบ่มเพาะพร้อมๆกัน ซึ่งการที่เขาทำลายการบ่มเพาะของคนเหล่านี้ ก็คือการทำลายเส้นทางบ่มเพาะในอนาคตของทุกคนทำให้พวกเขาไม่มีทางหวนกลับมาบนเส้นทางนี้ได้อีก และจะเป็นได้เพียงแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่นั่งรอความตายก็เท่านั้น